สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวเด็กหอเด้อค่ะ มื้อนี้นำเสนอเมนูส้มตำปลาร้าแซบๆ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ต้องกินล่ะเนาะทุกคน เมนูง่ายๆ สไตล์เด็กหอนี่แหละ มีอิหยังเฮาก็ใส่ๆ ไป กินเข้าไปเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาข่วนครก ข่วนบักหุ่ง มา มันสิเป็นจั่งใด ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ มือใหม่ฝึกหัด ตกคำเว้าแหน่ ตกนั่นตกนี่แหน่ กะขอโทษขออภัย มา เฮามาเริ่มเลย ขั้นตอนแรกพี่น้อง ได้บักหุ่งมากะ เบิดตลาดกะมีอยู่หน่วยเดียวพี่น้อง 15 บาทกะต้องกินเนาะ เมืองบ่แม่นบ้านเฮามันกะแพง กะกินไป กะสับสับสับ นั่นแหละพี่น้อง หยาบหยาบหยาบ มีดก็บ่ค่อยคม มีดก็มีน้อยๆ ส่ำนี่แหละ นั่นก็เฮ็ดไปติ เขาว่ามีจั่งใดก็กินจั่งซั้น บ้านเฮามันแล้งเพิ่นว่า ก็นี่แหละพี่น้อง ก็ได้บักหุ่งหน่วยน้อยๆ มา สับเพื่อสิเข้า เฮาก็สับไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละ จนกว่ามันสิได้ครกหนึ่งก็พอ เฮากินผู้เดียวบ่ได้กินหลาย ตามจริงคันสมมุติเฮามีแนวขูดนะ เฮาเอามาขูดก็แป๊บเดียวเด้พี่น้อง แต่มันบ่แซ่บ มันสิเละ เส้นมันสิเอาะเยาะ มุ่นอุ้ยปุ้ย เวลาเฮาตำจั่งซี้นะ บ่คือ บ่คือ สู้สับๆ บ้านเฮาธรรมชาติแม่นนัวแม่นนัวนี่แหละเนาะ เฮาก็สับไปเล่นไป แล้วแต่มันสิแล้วยามใดแล้ว เฮาก็เฮ็ดเพลิดเพลินไป ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ รอไปก่อนพี่น้อง เฮาได้ถ้วยหนึ่งพู้นแหละ เฮาจั่งสิได้ไปตำ ก็จักประมาณสองหยุมมือใส่ครกเนาะ เพราะครกเฮานั่นนะ น้อยน้อยน้อย นี่ก็ลองหยุมเบิ่ง อะ สองมือแล้วล่ะ ขี้คร้านขูดคือกัน ขั้นแรกเนาะ เฮาก็ได้บักพริกมา บักพริกนี่บ่แม่นอิหยังเด้พี่น้อง มันบ่ได้เหี่ยวใด มันบ่แม่นบักพริกแห้ง มันเป็นบักพริกเหี่ยว เพื่อสิได้กินเนาะ ก็ซื้อมาก็แช่ตู้ไว้ มันผัดเหี่ยว ตู้เย็นก็บ่ดี นั่นแหละก็ตำ อันที่หั่นมีดก็บ่เข้าดอก ก็แฮ่งหั่นให้มันพอฮู้ว่าหั่นเนาะ เวลาตำมันจั่งบ่สะเทือน อันหว่างหนึ่งเฮาก็ใส่ผงนัวเข้าไป ผงเอลซ่าแหน่เพิ่นเอิ้น ผงอิทธิฤทธิ์ ใส่ละแซ่บ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ก็ยกครกขึ้นมา ย้านมันฮอดชั้นล่าง หมู่เพิ่นสิด่าคอเอา ก็เลยยกให้มันตำแบบทุ่นแรงเนาะ ทุ่นเสียงให้เสียงมันบ่ดังมากมาย ก็ปรุงไปตามใจชอบเนาะ มักหวานก็ใส่หวาน นี่ก็มักหวานแหน่ก็ใส่ 2 ช้อนครึ่งก็พอ ขาดเหลือจั่งใดเราก็ค่อยเติมทีหลังไปเนาะ น้ำปลาก็ใส่ไป 2 ช้อนพอ บ่มักเค็ม มักนัวๆ ย้อนปลาแดกซ้อน ให้มันเค็มย้อนปลาแดก บ่แม่นเค็มน้ำปลาเนาะพี่น้อง เนี่ยก็ใส่บักเขือหน่วยน้อยๆ นี่ไป มีหลายใส่หลาย มีน้อยใส่น้อย แฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บแฮ่งนัวเด้พี่น้อง อันเบิ่งบักนาวเพิ่น เขียวเขียวๆ บักนาวก็แพงเด้ หน่วยละตั้ง 5 บาท 7 บาทก็มี น้ำก็บ่มี ก็ได้จั่งซี้มาล่ะพี่น้อง มีดก็บ่ค่อยคม ก็ตามประสา เราก็เฮ็ดไป ให้มันฝาน ให้มันได้ก็พอ นั่นแหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด มันก็สิทรงสินัวอยู่ดอก เอาบีบไปจักหน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไป ยั่วยัง ยังบ่ทันได้ยั่ว ขาดของแซ่บ นี่น้ำปลาร้า ตราอิหยังกะนั่นแหละ บ่มีโฆษณา เฮาก็บ่เป็นหยัง ก็ใส่ให้เพิ่นไป เผื่อคลิปเฮาดังเนาะ เฮาก็ค่อยมาทีหลังก็ได้ นี่เฮาก็ยั่ว ยั่ว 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 ยั่วเข้าไป ยั่วหลายก็บ่ดีเด้ เปลือกบักนาวมันสิขม เฮาก็พอประมาณก็พอ คนโคเล่ โคเล่ โคเล่ ให้มันเข้ากัน คันขาดเหลือหยังเฮาก็ใส่ไป ขาดผงนัวเฮาก็ใส่ผงนัวเข้าไป ให้มันแซ่บมันนัว ขาดปลาแดกก็ใส่เข้าไป อันนี้ก็ซิมเบิ่ง ได้รสชาติหรือยัง คันบ่ทันได้ก็เติมลงไปอีก แสดงว่ารสปลาแดกนี่ก็สิแซ่บอยู่เด้ มักใส่ เอาผงนัวลงไปอีก แสดงว่าหว่างหนึ่งบ่นัวเด้ทุกคน ก็ยังว่าใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใจนี่อยากสิใส่ฮอดเบิดถุงพู้นน่ะ แต่ก็เกรงใจเนาะ ก็ส่ำพอประมาณ จั่งสิว่าเฮาใส่หลาย ใส่หลายนี่ได้กินน้ำเบิดเป็นขวดพู้นเด้พี่น้อง อันนั้นผงนัวนี่ แต่ก็ซ่างแหละ มันแซ่บ เฮาก็ใส่เข้าไป อันต่อไปเฮาสิใส่ คันพอเฮาได้เครื่องปรุงแซ่บแล้วแม่นบ่ เฮาก็สิใส่เส้นเด้พี่น้อง เบิ่งว่ามันสิแบบส่ำใด พอเฮาแซ่บเนาะ เฮาก็ใส่เข้าไป นี่ก็บีบบักนาวใส่ ย้อนบักนาวมันบ่ส้มพี่น้อง มันบ่มีน้ำ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ส้ม ไคแหน่แต่อันนั้นเฮาใส่บักขามแทนแหม เป็นน้ำบักขามจั่งซี้น่ะ แซ่บเดะ มันสิออกเปรี้ยวๆ หวานๆ คันเฮาใส่น้ำบักขามแทน แซ่บคือกัน เฮาก็เติมใส่รสชาติเข้าไปเนาะ แล้วก็ยั่วยั่วยั่วเข้าไป ยามใดมันสิได้แล้วนี่ มันปรุงคักปรุงแน่แท้ แสดงว่าฝีมือบ่ทันได้ปานใดเด้อพี่น้อง รสชาติมันบ่ทันได้ นี่แหละสีสันน้ำมันสีนัวๆ ส้มๆ จั่งซี้แหละ เดี๋ยวใส่บักหุ่งเข้าไป หยุมหนึ่ง ยังอีกหยุมหนึ่ง หยุมน้อยๆ สูก็เซเบิดนั่นซะ กระเทินเนาะพี่น้อง แต่ครกอะมันน้อย เฮาก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ส่ำกินปากเดียวก็บ่หลาย พอหายอยาก สงกรานต์จั่งค่อยกลับมาเมือกินบ้านเฮาก็ได้ ใส่แล้วก็ยั่วๆๆ เข้าไป ย่อให้มันเข้ากันพี่น้อง เบิ่งติล่ะสีสัน เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า โอ้ย คันขายก็เลิศคักแหละพุ้นน่ะ เลิศคัก มีลูกมีเลิศบ่ปาน พุ้นน่ะ เฮาก็ตักๆ แล้วก็จิ้มเบิ่ง ซิมเบิ่งว่าขาดเหลืออะไรอีก คันขาดเหลือก็ใส่เข้าไป ใส่หลายปานนั้นก็บ่ควรสิขาดเหลือแล้วล่ะเนาะพี่น้อง ซิมเบิ่งได้ยัง คันได้แล้วก็ควนครกซะตั่วบัดนี้ พร้อมย่อง อันนี้ก็ครกน้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้กินส่ำนี้แหละ สองหยุมมือ ก็เบิดอยู่ได้ล่ะคาบหนึ่ง กินคนเดียว ของมันมักเนาะ ปลาร้าอยู่ในสายเลือด ปลาแดกบ้านเฮานั่นแหละ ก็เทลงไป โอ้ย สีสันก็ทรงคืออยู่เดะล่ะ มื้อวันหยุดนะพี่น้อง เฮาก็หาเฮ็ดหาทำไป กินไปบ้านเฮา นั่นแหละ อยู่ไกลบ้านก็คิดฮอดกับข้าวแถวบ้านอีหลี กลับเมือสงกรานต์นี่ ผู้ใดได้กลับบ้านก็ไปหากินของบ้านเฮาเนาะ แซ่บๆ นัวๆ กินอยู่ทางไทยใดก็บ่คือบ้านเฮาดอกพี่น้อง กับข้าวกับน้ำก็เดิน ได้กินก็ว่าแม่นเพิ่น คันไผได้ซิมนี่นะ ลืมบ่ลง จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ครัวเด็กหอ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ